Shape my life, take me for what I am, 'cause I never change all my colors for you. Take my love, I never ask for too much, just all that you are and everything that you do. I don't really need to look very much farther. I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside, I can't run from myself. There's nowhere to hide. You're the love I remember forever. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you die. All my sky you made in vain. And walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
ชื่อออยค่ะ ออย
น้องออยมีกรูปเป็นของตัวเองเหลื่อมๆนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ใส่ใจใส่ใจว่าหนูร้องดีนะคะ ร้องเพราะมากแล้วเขาก็มี feeling เป็นของเขาเองนะเขามีอารมณ์ในคำในเสียง
ใช่ครับ
การแสดงบนเวทีเขาลึกมากเลยนะ
อินว่างั้น
พี่ชอบมาก
อิน
น้องเขาอิน
อินน้องเขาอินหายตื่นเต้นหรือยัง
ยังเลยค่ะ
<laughs>
นึกแววเลยอ่ะ
เหรออายุเท่าไหร่แล้วคะ
เพลงเพลงยากไง
สิบสามค่ะ
ทำไมถึงชอบ Whitney Houston
เพราะว่าเพลงที่ Whitney Houston ร้องอะค่ะ แต่ละเพลงเขาจะใช้พลังเสียงอะค่ะชอบชอบการท้าทายค่ะ
อืม
อืม
ครับผม ชอบท้าทาย
ขอบคุณค่ะ
ท้าทายมากจริงเพลงนี้ แล้วก็กล้ามากที่ที่แบบว่าเลือกเพลงแนวนี้มานะ มันยากมาก แล้วทำได้ดีค่ะ
ถ้าร้องเพลงแนวพลังได้ขนาดนี้เพลงอื่นๆน่าจะไม่ยากจนเกินไปสำหรับหนูดีใจที่ได้มาร่วมร่วมงานกัน
เหมาะกับพี่มากนะ
นะคะ
ค่ะ
เรามาทำงานร่วมกันนะ
ค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
โอ้ หาพี่ปานก่อนลูก
มากอดพี่ปานก่อนมา
หาพี่ปานก่อนนะกอดกันเล
ไว้ค่ะ
ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น